สวัสดีค่ะ อันช่องยายรัตน์ chanel เลยจ้ะหลังจากมาจากตลาดนัดก็สิพามาไหว้ปู่หลวงพ่อพระใหญ่วัดบ้านท่าไคร้ไทยประตูโขงน้ำไกล วัดอันวัดค่ะวัดข่อยเองเด้อวัดท่าไคร้ท่าไคร้ซิตี้ นี่ดอกไม้ ถ่ายถ่ายพร้อมดอกไม้พร้อมเอาดอกไม้ไปไหว้ปู่กัน เออ อีหลาก็เอาน้ำเด้อนี่สิปอนลงนี่เลย บอลถึกหม่องบ่บุล่ะ เอา ไปไหว้ปู่กัน เอาดอกดาวเรือง พาเลาะไปไหว้ หลวงพ่อพระใหญ่ ใครๆก็รู้จักเด้อหลวงพ่อนี่ ดังไปฮอดอเมริกาพุ่นเด้อจ้า ผู้ใดสิมาก็มาได้ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอันอีหยังก็คือพญานาคเนาะ
อืม
เพิ่นสิสร้างพญานาค สวยงามถ่ายเห็นบ่เด้อเพิ่นสิเพิ่นสิสร้างพญานาคพูดโซนโขงพุ่น เดี๋ยวไปไหว้เพิ่นสักก่อนจะคอยถ่ายให้เบิ่ง เด้อถ่ายแม่นำเด้อ ถอดรองเท้า ไหว้เลย เพิ่นเพิ่นจะให้ได้ผู้ชายเข้า นี่บ่จะ ได้อยู่แต่ประมาณนี้ ถ่ายปูนเพิ่นเลย ให้มันเห็นด้วย
แบบ
หลังจากไปไหว้ปู่กับปู่อันอยู่ในโบสถ์มาสิพามาไหว้หม่องจำลองเพิ่นเด้อค่ะนี่ มาไหว้หม่องรูปจำลองถอดรองเท้ากันนะ ลืมอีกแล้ว มาไหว้องค์จำลองของเพิ่น ผู้ใดสิมาก็มาได้เด้อค่ะอันนี้ สงกรานต์และแห้งคักเนาะ สงกรานต์นี่ไงสามมื้อสองคืนเด้อจะมีมื้อฉลองนะ ขอพรเพิ่นก่อน จากกราบปู่เสร็จก็สิพาไปชมเรือกำปั่น มา เออถ่ายให้มันถ่ายดูเลยพุ่น
โอเค
บรรยากาศมื้อนี้ฟ้าครึ้มๆอากาศดีๆนะบ่ร้อนปานใดเด้มื้อนี้ อากาศมาชมกันเลย เรือโบราณ จมเรือโบราณเรือ เรือก็ว่าได้ยัง เรือกำปั่นโบราณเด้อจ้ะ จมน้ำจมน้ำโขงอยู่เจ็ดสิบปี วันนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เห็นพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่วีระชัยแก้วเพชรเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน เราเอาขึ้นได้เอามาไว้ เบิ่งดูนี่ ยังบ่ทันได้เกิด ข่อยก็ได้ นี่ผู้ใดสิมาชมก็มาเด้อจ้ะท่าค่อยท่าไคร้บ้านข่อยเองบ้านยายรัตน์ chanel เองพาชม นี่ คนมาขอหวยถูกหวยเด้เพิ่นเด้ของที่เพิ่นเขาเอิ้นหยังหึ ที่ว่าเพิ่น ได้โชคแล้วเพิ่นเอามา เพิ่นเอามาเพิ่นเอามาบนว่าเถาะ เพราะว่าเรือกำปั่นนี่เป็นของฝรั่ง เป็นของฝรั่งเจ้าของเป็นของฝรั่งเพิ่น ก็บ่ค่อยได้อ่านประวัติศาสตร์เนาะจ้ะเพราะว่าแต่รู้แต่ว่าเป็นของฝรั่งเจ้าของเรือลำนี้ ลงพาพามาลงไปหม้องนี้แล้วก็สิพาไปเบิ่งอัน ตะเคียนต่อเนาะนางตะเคียนต่อ ตัดต่อเอาเนาะอือ อ่า นี่เด้สิพามาเบิ่งจุดอันที่เพิ่นอันบูชาดอกไม้ก่อนสิขึ้นมาไหว้ กำปั่นเนาะ ไหว้แม่นบ่ มามาอั่น มาทัวร์ วิดีโอ
โอ้เออเอา
อันหม้องนี้เป็นจุดอันอิหยังก็ฮื้อยายเขาเอิ้นหยังก็
จุด ขายดอกไม้
ขายดอกไม้ที่สิไปไหว้อัน
ใบเรือ
ไหว้เรือกำปั่น
ใบเรือโบราณ
โบราณนะจ๊ะไหว้เรือโบราณกำปั่นเดี๋ยวเพิ่นก็จะมี ก็จะมีอัน สองหญิง
สองสาวเรือน้อย
สองสาวเรือหน่อยเพิ่นเพิ่นทำงานอยู่จุดนี้ เพิ่นทำงานอยู่จุดนี้แหละจ้ะ เด้
นี่
มียูนิฟอร์มพร้อมเด้เสื้อสีขาวเพิ่นก็สิมีฝ้าย
ฝ่าย
อันผูกแขนให้นำเนาะ
ฝ่ายมีเรือ
เออมีเรือ
กับแม่ตะ
หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
สงสัยสิว่าย่านฝนตกวันนี้หลังจากเบิ่งอันจุดที่เพิ่นนั่นมาเอาดอกไม้ไปอันไหว้เรือแล้วเนาะก็สิพาไปเบิ่งอัน แม่ตะเคียนเลยเนาะ
เออ
สิพาไปเบิ่งแม่ตะเคียนได้ป่ะนี่ ย่างมาจุดที่แม่ตะเคียนอยู่เด้จ้ะ ถอดรองเท้าบ่เข้าใจ
ไม่ถอดก็ได
ไม่ถอด้นี่เด้อค่ะจุดแม่ตะเคียนอยู่ เข้ามาทางนี้ดีกว่า
อืม เจ้ากล้าติ
นี่ เพิ่งจะมีโอกาสได้มาถ่ายที่กันได้นี่ แค่มาผ่านๆไม่ได้ถ่ายเทื่อมื้อนี้มีโอกาสนะ เบิ่ง เพิ่นบ่มีประวัติเบิ่งง่ายไง อ่า แม่ตะเคียนเอ้ยโชคลาภเด้อจ้า สามท่อนตุนหนึ่งสองสี่พุ่นนะบ่ได้แม่นสามเนาะเพิ่นก็สิสร้างโรงเรือนให้แม่ตะเคียนอยู่ น่าจะเก่าน่าจะโบราณน่าจะหลายปี ก็บ่ได้รู้คนเว้านี่ก็บ่ได้รู้ว่าเพิ่นมันจักปีคือกันเด้อจ้ะ มาเบิ่ง บริเวณวัดหลวงพ่อพระใหญ่ ใหญ่กว้างขวางมากเลย เด้ ตัดแล้วบ่ เบิ่งบริเวณวัด ว่ากว้างใหญ่ส่ำใด ตะกี้แต่เป็นเด็กน้อยเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยอันน้อยๆนึงบัดนี้ ใหญ่กว้างขวาง กว้างขวางมากโซนนี้เป็นโซนอีหยังเนาะกุดขาวเพิ่นย้ายมาไว้นี่ แหล่งแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาหลายแสดงว่าเขาเจ้ายังบ่มา มาบ่ายๆเสาร์อาทิตย์นี่แฮ่งหลายค่ะ ให้เบิ่งบริเวณนั้น บริเวณวัด โซนนั้นเป็นโซนเพิ่นขายของเนาะ โซนพวกกาแฟโบราณพวก ขายของ มาในโซนนี้มื้อนี้พามาทัวร์วัด วัดบ้านค่อยเอง เพิ่งจะมีโอกาสได้มาถ่ายมาแต่ก่อนก็มาซื่อๆบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ เออพาสิพาไปเบิ่งจุดที่เพิ่นอัน จุดบั้งไฟหั้นนะจุดบั้งไฟแก้บนหั้นนะ ดีที่ว่ามื้อนี้มันบ่แดดซื่อๆได้ไง ถ่ายไปเบิดเลย อัน เดี๋ยวแม่จะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน เขาเอิ้นอิหยังเนาะต้นที่ว่าอันพระพุทธเจ้าเพิ่น เพิ่นไปนั่งตรัสรู้หั้นนะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศในวัดในวาเพิ่นเอาต้นไม้โบราณเอาดอกไม้โบราณมาปลูกไว้งามงาม เพิ่นพัฒนาอย่างดี มาเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวมาสักการะบูชาหลวงพ่อพระใหญ่ก็มาได้เด้อนี่สิพาไปเบิ่งต้น ที่อั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นนั่งตรัสรู้บ่แม่นบ่คันเว้าผิดเด้ออย่าว่ากันเด้อ คันบ่คันซาว่าจำได้นี่ คือต้นนี้เลย นี่แหละต้นโพธิ์ที่อั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นนั่งตรัสรู้เพิ่นเอามาปลูกเพิ่นเอามาแต่ประเทศใดน้อ อินเดียบ่เออเพิ่นเอามาแต่ประเทศอินเดีย เพิ่นเอามาแต่ประเทศอินเดียพุ่นเด้นี่ ไงล่ะ บ่ทันได้ นี่เด้จุดอัน จุดจุดบั้งไฟอันนี้บั้งใหญ่ อันนี้จุดบั้งใหญ่เลยจ้ะนี่ บั้งใหญ่อยู่ตรงนี้จุดนี้ เอ๊ะบางน้อยบางน้อยอยู่พุ่นเด้ เพิ่นเพิ่นแยกกันไว้อยู่เด้ เดินพวก ตอนแรกก็อยู่มุมนั่นไหนเพิ่นก็ย้ายมาไว้มุมนี้ เขตบริเวณอาณาจักร อาณาจักรวัด โอ้อยู่ตรงนี้เองนี่เด้ <laughs> นี่ เพิ่นย้ายมาจุดตรงนี้ เห็นป้ายที่ นี่เด้ จุดที่เพิ่นให้มาจุดบั้งไฟเพิ่นย้ายมาไว้ติดริมโขงแล้วบัดนี้ ย้ายมาไว้ที่ มื้อนี้ยังบ่มีคนมาแก้บนจุดบั้งไฟ ค่ะอันเลยบ่ได้เห็นบรรยากาศจริง ว่าคันจุดบั้งไฟเป็นจั่งใด มันสิจี๊ดปังเบิดมื้อเบิดค่ำเลย ย่างมาฮอดโซนนี้เอ้าไหนๆก็มาฮอดนี่ละ ซบน้ำโขงต่อเลยบ่ บ่ว่าบ่กี่ก้าวก็ฮอดแล้ว เห็นเด้ อันนี้ก็ทางลง วัยรุ่นวัยเล่นเพิ่นก็มา เตะตะกุงตะกร้อแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่จุดนี้ตรงนี้เอาทานนี่เฮ็ดเตาถ่านนี่เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ <laughs> นี่ ทางลงมานี่ แล้วบัดนี้ก็มาถึงจุดที่เพิ่นนั่น ที่เพิ่นหม่องให้มาลอยกระทง ลอยกระทง ลงไปหัน โอ้ยน้ำขึ้นน้ำมากน้ำลาย นั่นสิเป็นจุดหม่องเพิ่น ปล่อย ลอยกระทงเนาะ ช่วงเทศกาล เอา จบบ่ไกลเนาะ บัดนี้อัน พามาชมวัดกะ แล้วละ ชมแล้วพามาเบิ่งฮอดหม่องจุดอัน ลอยกระทงแล้วบัดนี้ก็สิจบคลิปแล้วนี่มันมันดนแล้วขอบคุณเด้อจ้าที่เบิ่งคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายรัตน์ chanel ด้วยจ้า สวัสดีจ้า